เอาละครับคู่แรกเริ่มแล้วครับพระโขนงพิทยาลัยพบกับท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะครับนักกีฬากำลังจะเดินลงสนามแล้วครับ จะยิงไหมครับยิงเลย แม่นี่ครับ ผู้รักษาประตูพลาดบ่อยครับแม่ 2-3 ครั้งที่จับบอลหลุดนะครับแล้วก็ครั้งนี้นี่โดนลงโทษเลยครับไม่พลาดครับ ทิติวัฒน์วางบอลยาวไปด้านหน้าครับโหม่งมาจังหวะนี้โล่งๆครับแล้วจะเตะแบบผู้รักษาประตูยังออกมารับไม่ได้ครับแล้วมันคุกคิวกันอยู่แล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ
โอ้ เป็นจังหวะเข้าไปซ้ำอะค่ะ
โอ้โหครับ 2-0 แล้วครับ แตะบอลไว้แล้วยังไงครับพระโขนง ลากเข้าไปจังหวะนี้แล้วยิงเองเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ 2-0 ซะแล้วค่ะพี่นัทนาทีสุดท้ายของในครึ่งแรกนะคะก็ทางด้านของพระโขนงพิทยาลัยทำเพิ่มได้อีก1ประตูค่ะ
ครับ แล้วครับจะเก็บบอลไปได้ แล้วเลี้ยงมาจังหวะนี้ล็อกมาตรงกลางแล้วยิงเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โหยิงดีครับพงศกร
โอ้
ตาลวาวแววครับขออภัยครับ
เป็นกัปตันทีมด้วยนะคะ
โอ้ยิงสวยจริงๆครับ
เดี๋ยวให้
ปั่นบอลโค้งเข้าไปเลยครับนี่ครับ
ดูอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ จับบอลแรกยังไม่ค่อยดีนะครับมีกระแทกกันแล้วก็ยังแย่งคืนกลับมาได้แล้วจังหวะนี้ส่งให้เพื่อนมาแบบนี้น่าจะล็อกหลบหนึ่งจังหวะสำหรับผู้รักษาประตูแล้วก็เรียบร้อยค่ะเป็นประตูที่2ของพีรพลชอบฉิมพาลีนะคะแต่ว่าเป็นประตูที่5ของพระโขนงพิทยาลัยส่งมาให้พีรพลอีกครั้งนะคะพีรพลพยายามหาช่องแต่ว่าโดนลุมอยู่ครับแล้วก็ตัดสินใจยิงแล้วเป็นประตูพีรพลชอบฉิมพาลีบวกให้ตัวเองไปอีก1ประตูนะคะ
นี่ครับ
เป็นประตูที่6ของพระโขนงพิทยาลัยแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยจัดแฮตทริกแล้วด้วยในนัดนี้
ครับ
จากที่นัดก่อนหน้ายิงไป3ประตูนัดนี้บวกไปอีก3นะคะเป็น6ประตูแล้วค่ะ
ครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาค่ะสำหรับพระโขนงพิทยาลัยนะคะจากเขตพระโขนงเอาชนะท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะคะจากจังหวัดสุรินทร์ไป6-0 แล้วก็ในนัดนี้เราได้แฮตทริกด้วยค่ะ
ครับ พีรพลชอบฉิมพาลีครับ ทำแฮตทริกนัดนี้ครับรับฟุตบอลจากโวไปเลยครับ
คู่ต่อไปก็จะเป็นนวมินทราชูทิศจากกรุงเทพมหานครเขตพระโขนงเจอกับฐานปราสาทเพชรวิทยาจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คืนกลับมาให้เพื่อนค่ะตัดสินใจยิงเลยจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยค่ะเป็นประตูแรกเกิดขึ้นแล้วนะในนาทีที่6ค่ะ
ขวามีวิ่งแลบไปก็ตัดสินใจให้เลยครับจังหวะนี้โอ้ทำดีครับแล้วแตะมายิงไม่ยิงครับยังไม่ยิงครับให้มาจังหวะนี้แล้วเบิ้ลขึ้นมาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ครับบอล โอ้โห ต้องบอกว่าชิ่งกัน2จังหวะก่อนจังหวะสุดท้ายจะยิงนะครับ
ค่ะ ก็ไม่เร่งรีบนะคะ พยายามหามุมหาจังหวะ แล้วก็ปิดได้อย่างเฉียบคมค่ะ ก็เป็นกิติเดชเจริญบุญนะหมายเลข9ส่งกลับไปให้เพื่อนก่อน แล้วก็เพื่อนชิ่งกลับมา 3 จังหวะก่อนที่จะยิงเข้าไปค่ะ
ครับ
สกัดได้นะครับ แล้วก็น่าจะพยายามเคลียร์บอล แต่ต้องฉกบอลขึ้นกลับมาค่ะ ทางธารประสาทวิทยาแล้วเปิดกว้างๆมาแบบนี้ ทางฝั่งขวาเนี่ยมีหมายเลข8รออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ โอ้โห แบบนี้ให้เป็นใครทำประตูดีคะ คนยิงหรือว่าคนที่เข้าไปโหม่ง
ต้องคนมงนะครับเพราะว่าบอลมันยังไม่เข้าเลยครับแต่จริงๆบอลมันลอยจะเข้าแล้วครับ
ในประตูแล้วค่ะ โอ้โห เข้าแน่นอนแล้วนะคะ
ฝั่งหนึ่งจะลุกเต็มตัวฝั่งหนึ่งก็จะรับเต็มตัวแล้วครับท้ายเกมอ้าว
เอาละค่ะ แต่จังหวะตัดบอลมาได้แบบนี้ แล้วก็บุกเดี่ยวขึ้นมา มีเพื่อนเติมมาทางขวาแล้ว แต่ตัดสินใจยิงเองและเรียบร้อยค่ะ ประตูที่4นะคะของทานปราสาทเพชรค่ะ โอ้โห
ยกมาให้เพื่อนจังหวะนี้ขวามีครับและหุบเข้ามาแล้วครับแล้ววอลเล่ลูกนี้เรียบร้อยครับไปอีกลูกครับ
ประตูที่5ค่ะทุกคน ของทางด้านฐานปราสาทเพชรวิทยาค่ะ ทางด้านของฐานปราสาทเพชรวิทยาค่ะ จากอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เอาชนะนพเมนทราชูทิศนะคะจากกรุงเทพมหานครเขตบึงกลุ่มไป 5-0 ค่ะศรีขอรภูมิพิสัยนะคะจากสุรินทร์ค่ะ เป็นทีมวาง A ของกลุ่มนี้ด้วยนะคะ จะเจอกับวัดนาวงค่ะ จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เปิดมาเกี่ยวลูกนี้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ประตูแรกมาแล้วครับโอ้โหจัง้หวะเหมือนลูกสูตรเลยครับ
โอ แล้วก็เป็นทางด้านของสินขอรภูมิค่ะ ที่ขึ้นนำไปก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ผู้รักษาประตูบอก โอ้โห หมดโอกาสรับ มาแบบนี้แล้วเหมือนสะกิดเบาๆอ่ะ เนี่ย จากทางด้านหลังนะครับ
เอาละครับวนาวงศ์ครับ ยังไงดีครับอ้าวติดอีกครับแม่แล้วให้ไปทางขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2ประตูไปแล้วครับ2ประตูไปแล้วครับ
นี่ค่ะ
ยังครับเอ็นฟารีให้มายังขึงอยู่แล้วอย่างนี้แหละครับพอเสียบอลแล้วงานงอกครับและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โฮ เรียบร้อยครับ โอ้โฮ ยิงไกลจากครึ่งสนามเลยไหมครับเนี่ยเมื่อสักครู่ โอ้โฮ จังหวะสวนกลับเร็วนะครับ แล้วก็ไม่เลี้ยงไม่รอเลยค่ะ ซัดยาวนะครับ หมายเลข8ค่ะ วีรกรโฮ่หนูนะคะ โอ้โฮ มายาวๆแบบย้อยๆค่ะ
นี่ครับก็ทางด้านของศรีขอรภูมิพิสัยจากชัยภูมิครับก็ชนะวัดนาวงไป3-0นะครับ
ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างรัฐราชอุปถัมภ์นะคะเจอกับราชสีมาวิทยาลัยค่ะ
มีสัญญาณเตือนอันตรายแล้วครับสำหรับทางด้านลัดลาดครับ อัยการเปิดบอลยาวมาหม่งลูกนี้เอาแล้วไปโดนเพื่อนกันเองครับแล้ว
โอ้ยโอ้ย ครับ ยังไม่หยุดนะครับ
มันโดนศีรษะผู้ตัดสินยังปล่อยให้เล่นต่อครับแล้วแทงทะลุช่องมาจังหวะนี้ยิงลูกนี้
โอ้โหเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเป็นประตูครับ เอาแล้วครับหลังจากมีสัญญาณเตือนลูกเมื่อสักครู่ตอนนี้เข้าเลยครับ
ศิริวัฒน์เล็งเพื่อนส่งเข้ากลางไปแล้วก็คลึงกันนิดหน่อยศิริวัฒน์ตามกลับมาเก็บบอลแล้วส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงค่ะ ยังช้อนบอลไว้ได้แล้วยิงอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับดาบนี้ค่ะเป็นประตูที่2ของทางราชสีมาวิทยาลัย ราชสีมาวิทยาลัยนะคะเอาชนะทางด้านของรัฐราชอุปถัมภ์2-0ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าน่าดูครับคู่นี้ครับดูครับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิครับ พบกับพิบูลวิทยาลัยครับนักกีฬาทั้งสองทีมเดินลงสนามครับ เอาแล้วครับพิงลูกนี้ดีครับ แล้วยังไงครับลากมาถึงเส้นหลังหักกลับเข้ามาลูกนี้เต็มเต็มครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนแล้วครับเป็นอินทัศ
โอ้เนี่ยครับบุกอยู่ตั้งนานครับ
เล่นสั้นๆมาจังหวะนี้ให้มาทางด้านของธนบูรณ์เลี้ยงเข้าไปก็โดนสกัดมาผู้ตัดสินบอกลุกขึ้นครับไม่ฟาวครับแล้วลากมาเองเลยครับพี่บูล ยังไงดีครับแล้วครับแต่บอลยาวไปนิดนึงแล้วก็จิ้มบอลเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่าทำดีจริงๆครับทางด้านของธีรพรจักรพงศ์ครับ
เนี่ยครับจังหวะโต้กลับครับโอ้รับแน่นๆครับยิงได้ยิงไปขอโต้กลับมาเป็นประตูจนได้ครับเนี่ยครับ
ลากมาคนเดียวเลยครับธีรพรครับเนี่ยดูครับ
แล้วผ่าน
ผู้เล่นไม่สกัดเลยครับ
รวมผู้รักษาประตูด้วยก็ผ่าน3คนเลยครับเนี่ยครับดูครับจังหวะ ขึ้นมาครับลูกนี้โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับธีรพรจักรพงศ์
ครับ
2-0เลยครับ
โอ้โหครับและเป็นพิบูลวิทยาลัยครับเอาชนะทีมวางอย่างกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิไป2-0แล้วครับ
โอ้แกมาเกมรับ แน่นๆแล้วโต้กลับคมๆนะ
ครับ ฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้คู่แรกของช่วงบ่ายครับมัธยมวัดหนองจอกเจอกับพบกับหมอนทองวิทยา เป็นเตะมุมนะครับทางด้าน หมอนทองได้เตะมุมแล้วเปิดเข้ามาโอ้มงสกัดออกมากันยังไม่พ้นอันตรายแล้วยิงตูมเดียวเลยครับโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
เกิดจากเตะมุมแล้วมงสกัดลูกมันจุดพลุขึ้นไปครับนี่ครับมองแล้วซัดด้วยขวาเป็นลูกใบไม้ร่วงเลยวรากรทุ่มเข้ามาวรากรมองเพื่อนแล้วจะโดนตัดอีกแล้วครับโดนตัดกลางทางตลอดเลยครับทางด้าน
เนี่ยค่ะ โอ้
หมอนทองเนี่ยครับโอ้โหแล้วให้ลูกนี้สวยด้วยครับมาแล้วครับวัธยมแล้วยิงเลยครับลูกนี้โอ้เอาแล้วยังไงครับลูกนี้โอ้โห
ยิงเองโอ้ยแล้วเรียบซ้ำ โอ้ ย ไม่เหลือละค่ะสุวรรณภูมิเสนสุขนะคะตอนแรกเป็นคนส่งไปให้เพื่อนก่อนแต่ว่าเพื่อนเตะไปติดผู้รักษาประตูค่ะก็เลยเจ้าตัวตามเข้ามาซ้ำอีกรอบหนึ่งกลายเป็นประตูไปค่ะ
โอ้โหแล้วมาครับลูกนี้ให้สวยด้วยครับมาแล้วครับจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
พยายามบังบอลกันค่ะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหจังหวะนี้
หมอนทองทำสำเร็จค่ะอย่างที่บอกแล้วเป็นนาทีบาปด้วยเหลืออีกเพียงแค่1นาทีจะหมดเวลา
โอ้โห
ก็สำหรับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของหมอนทองวิทยาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราค่ะที่เอาชนะมัธยมวัดหนองจอกจากกรุงเทพไป2-1ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
ครับ
คู่นี้ค่ะโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นทีมวางของกลุ่ม8ค่ะจะมาเจอกับเมืองพัทยา7บ้านหนองพังแคค่ะ
จังหวะนี้มีเบียดกันเล็กน้อยครับขวาบอลไม่ได้แล้ว ยังไงครับ ให้มาข้างขวา ข้างขวาแทงมาในกรอบแล้วย้อนกลับมาลูกนี้แม่ไม่มีจังหวะยิงและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้เรียบร้อย สวยเลยค่ะ
เรียบร้อยเลยครับใช่ครับกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นนำไปแล้วครับ เอาครับ ประภาวิน เปิดยิงเลยครับแม่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหยิงกระดอนพื้นเข้าไปเลยครับประภาวินเดี๋ยวต้องดูครับว่าฉลับศีรษะหรือไม่ครับ
โอ้ยแล้วเรียบร้อยด้วย โอ้ ยังแม่นนะคะ
โอ้แต่ว่าเท่าที่ดูเหมือนว่าเพื่อนเนี่ยก้มหลบให้ครับดูครับ
หลบให้ค่ะ
โอ้ไม่โดนใครเลยครับแม่มันเบียดเสาเข้าไปเลยครับ
แล้วบางมุมพอดิบพอดีค่ะผู้รักษาประตูก็รับไม่ทันทั้งที่ยืนอยู่ตำแหน่งนั้นแล้วนะคะ
ครับคือปิดมุมไม่ดีแหละครับเอาง่ายๆครับ
ค่ะ
มาเป็นชุดครับ4คนตัวเองเลือกไปเองแล้วให้ลูกไม่ให้ใครเลยครับยิงเองครับลากมาเองยิงเองครับเอาละครับประตูแรกของเมืองพัทยา7บ้านหนองพังแคมาแล้วครับฮาเลลูยา FC ครับ กีฬาจังหวัดนครสวรรค์ครับช้าหรือเปล่าครับ แล้วให้มาลูกนี้ดีครับแล้วยังไงครับยิงเมื่อไหร่ครับยิงเรียบร้อยครับ
โอ้โห ม้วน เรียบร้อย
เอาละครับ3-1ครับ
โอ้โหลูกนี้คือเขาบอกนอนมาเลยค่ะ
เอาละครับให้มา
โอ้ได้มาบอลแบบนี้ก็รีบเติมเกมขึ้นมาแล้วค่ะเลี้ยงไล่มาแล้วมีโอ้โหอย่างนี้ไม่เหลือครับเพราะว่ามีคนคอยซ้ำอยู่แล้วด้วยสำเร็จครับสำหรับประตูที่2ของทางเมืองพัทยา7ไล่ขึ้นมาในนาทีที่25ค่ะ
ครับเป็นราชนาวีแสงคำครับทุ่มมาเมืองพัทยา7แม่น้องตัวน้อยครับหมายเลข7
แล้วโด่งโด่งย้อยๆเอาเรียบร้อยครับ
โอ้โหแล้วเข้าไปด้วยครับ โอ้โหรพีพัฒน์สุขไกรครับโอ้โหนี่ครับฮาเลลูยา FC ครับ
ทำสำเร็จเฉยเลยค่ะคุณผู้ชมมาในช่วงนาทีบาปครับนาทีที่27มาตีเสมอ3-3จากลูกยิงย้อยๆลูกเข้าประตูแบบนี้เนี่ยค่ะโด่งๆย้อยๆมากระโดดจะพยายามปัดแล้วนะคะผู้รักษาประตูสหโชคแต่ว่ามันสุดเอื้อมอะค่ะ
รพีพัฒน์สุขไกรครับแม่ สุพนัทยิง เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับเอาละครับ
สร้างความกดดันให้ผู้รักษาประตูนะครับนอกจากจะต้องไปรับแล้วก็ต้องมายิงด้วยอะค่ะ แล้วเรียบร้อยค่ะ
อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ ทางด้านของสาโชคโดนยิงไปโดนสุพนัทของพลป้องกันไว้ได้ครับเป็นอันว่าเมืองพัทยา7บ้านหนองพังแคเอาชนะไปได้ครับนี่แหละครับฮาเลลูยา
เรียบ
FC ครับ เอาครับ กีฬานครนนท์วิทยา6พบกับอัสสัมชัญธนบุรีแล้วครับให้มาลูกนี้เอาละครับ ทำดีครับวิ่งทำทางมาด้วย เอาละครับเอาครับผู้ตัดสินเห็นว่าเล่นบอลแล้วได้เปรียบแล้วยังไงครับแล้วครับ
อ้าวมีเสียงนกหวีด
เป่าแล้วจุดโทษครับ จิ้มไปที่จุดโทษครับผู้ตัดสินชี้ไปเลยครับตรงจังหวะนี้ครับ
โอ้ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เอาเท้าหลังมาเกี่ยวไว้ครับไม่ใช่ครับ
กล้องทวีป
ต้องทวีปครับ
โอ้
แล้วเรียบร้อยครับ แม่ไปดูผิดฝั่ง <laughs> พี่เอก
<laughs> ธรรมดาครับพี่ก็เป็น
กล้องทวีปหมักกระโทกนะฮะยิงเข้าไปครับ ทุ่มเร็วเลยครับทางด้านของศิลทีเอาแล้วครับหลุดมาลูกนี้แล้วยังไงครับมันมีตัวแซะไว้อยู่เอาครับผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับเอาแล้วครับดูอีกทีครับ
เอา เอา
อะไรที่ว่าแน่ก็ไม่แน่แล้วครับ
โอ
เอาครับเดี๋ยวผู้ตัดสินยังไงครับต้องเช็ค
้ มี 3จุดโทษกันแล้วนะเกมนี้ปิติกรนั้นเซฟไปแล้วนะครับในครึ่งแรกลูกโทษที่จุดโทษแบบนี้แหละครับ
นิดนึงครับ
ลูกนี้เซฟอีกไหมไม่รอดครับลูกนี้ โอ้โหอนันตพัฒน์ยิงเข้าไปแบบ เต็มๆเลยครับ
เอาครับทุ่มมาโดยสุภวิทย์ทุ่มมาตรงกลางแม่เหมือนไม่รู้กันกับเพื่อนเอาแล้วครับจะหลุดเฉยครับลูกนี้หักกลับเข้ามาแล้วยังไงครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหพูดถึงจุดโทษมา อัสสัมชัญธนบุรีขอรับจบให้ครับ
โอ้โหแล้วก็เป็นคนเดิมครับเป่าจบเลยครับโอ้โหก็เป็นอันว่าอัสสัมชัญธนบุรีนะครับเอาชนะ
โอ้
กีฬานครนนท์วิทยา6ไปฟุตวิดนะครับ2-1
เอาครับ นี่แหละครับเทพศิรินทร์พบกับสมบูรณ์ศาสตร์แล้วครับ เอาละครับม้วนมาได้ให้มาทางด้านซ้าย แม่พยายามจะไปครับทางด้านลุสกี แต่ไม่ได้ติดสมบูรณ์ศาสตร์แล้วสมบูรณ์ศาสตร์จะโต้มาขวามีครับให้มาทางขวาแล้วยังไงครับให้มาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ เอาครับเทพศิรินทร์ครับ
อยู่ไม่ได้แล้วครับอยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับเทพศิรินทร์
ครับ นี่ครับได้บอลแล้วแล้วยังไงครับและยิงลูกนี้ตีเสมอทันควันครับ
โอ้โห
โอ้โหแย่ลังแตนหรือเปล่าครับโอ้แม
น่าจะใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับลังแตนแตกนี่อันตรายเลยครับ
่ ให้มาฝั่งซ้ายครับทางด้านของณัฐภพกัปตันทีมวางบอลมาจังหวะนี้ก็ติดอยู่ครับแล้วยังไงดีครับอ้าวแย่งคืนมาได้เทพศิรินทร์แทงมาจังหวะนี้โล่งๆครับแล้วยังไงครับแม่แล้วจับบอลลูกนี้อ้าวครับยังดีครับ ได้ประตูครับกัปตันทีมครับณัฐภพชัยมงคลครับ จะไขว้ครับจะไขว้แล้วครับแย่งบอลกลับมาได้ แล้วยังไงครับล็อกมาจังหวะนี้ให้มายังไม่มีโอกาสยิงครับเพราะว่าผู้เล่นเยอะครับทางด้านของเอาละคานอีกแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหครับแม่ พยายามจริงๆครับ รอเพื่อนครับเอาแล้วครับให้มาจังหวะนี้
โอ้โหชี้ไม่ลังเลเลยครับผู้ตัดสิน
โอ้แน่นอน เรียบร้อยครับน่าจะพบชัยมงคลแล้วครับอันนี้ใช่แล้วครับ <laughs> หมายเลข6ครับ เอาละครับก็เป็นนั้นว่าทางด้านของเทพศิรินทร์ครับเอาชนะ ทางด้านสมบูรณ์ศาสตร์ไปได้ครับ เอาละครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับที่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับระยองวิทยาคมปากน้ำพบกับธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินโดนทำฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับทีมจากบางสะพานครับดึงอย่างนี้ครับแค่นาทีแรกครับเอาละครับแล้วยิงก็เรียบร้อยเลยครับธนาคารออมสินขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหเอามาดูกันต่อลุยกันไประยองลากเข้ามาในกรอบเขตโทษลุมอยู่2คนโอ้โหไปไม่ได้แล้วมีเสียงนกหวีดเป่าครับเอาเกิดอะไรขึ้นอีกครับโอ้โหผู้ตัดสินชี้เป็นลูกโทษที่จุดโทษเหมือนกันครับ
ตัดบอลคืนมา ทำบอลชิงบอล 1-2 แล้ว มีโอกาสหรือเปล่าครับแล้วครับให้มาโล่งๆแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้เสียประตูต้นเกมอีกแล้วครับทางด้านของระยองครับ
ขนาดนั้น
ครับเต็มข้อเลยครับแล้วครับแล้วก็ยิงเลยครับระยองอ้าว
เอา เข้าเหมือนกันครับโอ้โห
โอ้โหครับ ลูกนี้ต้องจดหน่อยครับโอ้โหครับ
ลอดขาเข้าซองแตกลอดขาครับ
โอ้นี่ครับผู้รักษาประตูครับโอ้โหมีจังหวะแบบนี้เหมือนกันครับธนาคารออมสินครับให้มาอยู่หน้ากรอบเขตโทษจะยิงไม่ยิงครับล็อกเข้าซ้ายให้มาจังหวะนี้แล้ววอลเล่ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
มีเหมือนกันครับ คนเดิมหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่ใช่นะครับ
ให้มาโอ้แล้วพลิกมาดีครับลูกนี้ครับให้มาลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ้โหเล่นบอลน้อยจังหวะครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห 3จังหวะเองมั้งเนี่ยครับ
ครับจากกลางสนามมาครับ
3 จังหวะถึงเลย น่าจะเป็นหมายเลข5ว่ากันที่เปลี่ยนลงไปหมายแรงกำลังดีแล้วยิงลูกนี้เอาเป็นประตูเลยครับโอ้โห
แม่บอลมันไม่แรงนะครับแต่มันเลียดครับโอ้ครับ
มา
ให้มาจังหวะนี้ยิงไป เรียบร้อยครับ
เข้าครับ
เป็นทางด้านของสุรเดชสามทีครับ
แล้วก็หลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษให้ลูกนี้มาโอ้โหนี่ถ้ายิงแฮตทริกนะครับเนี่ยโอ้โห
อ้าวครับเข้าไปเรียบร้อย
แฮตทริกหรือเปล่า เบอร์11 นี่แฮตทริกเลยนะครับ ก็เป็นอันว่า ธนาคารออมสิน
ครับ
เอาชนะ
เอาชนะ ระยองวิทยาคมปากน้ำไปได้ครับ6-2นะครับ
แล้วก็มีแฮตทริกเกิดขึ้นด้วยนะครับเป็นแฮตทริกของปิติพลครับหอมจันจีรัง
ปิติพลหอมจันจีลังครับรับลูกฟุตบอลโวไปครับหลังทำแฮตทริกในนัดนี้ครับ